สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TAWAN TAROT นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ในราศีไหนนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะของชาวราศีเมษนะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ เหมือนว่าตอนนี้นะคะ คุณ อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณเก็บ กลับมาคิดกลับมาทบทวนนะคะ เหตุการณ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเรานะคะควรจะทำยังไง ควรจะดำเนินการใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะมีความพึงพอใจเนาะกับการใช้ชีวิตนะคะ กับการใช้จ่ายเงินนะคะ กับสิ่งที่คุณมีนะคะ แต่ว่าในอดีตนะคะ บางทีนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะ การไม่สบายนะคะ บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Swords นะคะ เหมือนว่าคุณเนาะก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณโดนบีบบังคับนะคะ ไม่สามารถที่จะขยับขยายขยับตัวทำอะไรได้เลยนะคะ คุณต้องยอมจำนนนะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ยอมทำในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำนะคะ แต่ว่าคนรอบข้างของคุณนะคะ เขาก็พยายามที่จะคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำกับคุณนะคะ ว่าทุกปัญหานะคะมันมีทางออกเสมอนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีความอดทนอดกลั้นเนาะในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปนะคะ ในอนาคตนะคะ เหมือนว่าคุณอาจจะต้องแก้ไขอีกแหละ จัดการปัญหานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะ อาจจะต้องเข้าไปเคลียร์ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ใช้หลักเหตุและผลนะคะ อาจจะเป็นเอกสารเรื่องงานนะคะ เรื่องบ้านเรื่องรถก็ตามนะคะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ ใช้เหตุและผลในการที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณมีความ คิดที่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะ คุณมีความ คิด คุณมีความรอบคอบอยู่แล้วนะคะ แต่ขอให้คุณนะคะ ใช้สติเนาะ แล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีนะคะ ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปก็ตามนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นอยู่แล้วนะคะ ในการที่คุณจะทำอะไร ในการที่คุณจะขยับทำอะไรก็ตามนะคะ คุณคอยคิดนะคะ ถึงคนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ คุณคอยเอาใจใส่นะคะ คนที่อยู่รอบข้างของคุณนะคะ คุณ take care ความรู้สึก take care คนรอบข้างของคุณอยู่เสมอนะคะ ความรู้สึกที่คุณมอบให้นะคะ เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ คอยให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหามานะคะ คุณก็คอยที่จะช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ คุณนะคะ คอยที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ เข้าไปแก้ไขจัดการปัญหานั้นนะคะ บทสรุปนะคะเรื่องราวต่างๆนะคะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะขอให้คุณนะคะใช้สติเนาะแล้วก็คิด ให้ดีนะคะว่าคุณต้องทำอะไรก่อนหลังนะคะแล้วก็ขอให้คุณนะคะมีการพัก ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะพักบ้างนะคะอย่าหักโหมหรือว่าทำอะไรหนักมากจนเกินไปนะคะบางทีนะคะมันอาจจะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยก็ได้นะคะดังนั้นนะคะขอให้หาทางออกนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอทางออกนั้นนะคะเราค่อยๆคิดนะคะแล้วค่อยแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายละเอียดทางด้านการงานการเงินแล้วก็ความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะรายละเอียดทางด้านการงานนะคะเหมือนว่าคุณนะคะอาจจะเจองานนะคะที่ค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยนะคะงานที่มันมีความสับสนมีความวุ่นวายใจนะคะตอนนี้นะคะบางคนนะคะอาจจะมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะบางทีนะคะการทำงานนะคะสังคมการทำงานนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่เราจะทำงานนั้นออกมาได้ดีหรือเปล่านะคะเราจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะคุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและท้อนะคะแต่คุณนะคะก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะคุณพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะว่าคุณนะคะก็สามารถที่จะแก้ไขจัดการปัญหางานนะคะแล้วก็ทำงานนั้นนะคะออกมาได้ดีนะคะแล้วก็บางคนนะคะงานที่มันค่อนข้างมีความสับสนวุ่นวายนะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็จะมีคนที่เขานะคะยื่นมือเข้ามา ช่วยเหลือคุณนะคะทำให้งานนั้นนะคะออกมาประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็งานนั้นนะคะออกมาได้ดี ทางด้านการเงินนะคะเหมือนว่าบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะคะได้รับเงินก้อนนะคะ อาจจะเป็นโบนัสนะคะปลายปีนี้นะคะแล้วก็บางคนเนาะอาจจะมีค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจนะคะกับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นนะคะค่าบ้านค่ารถนะคะต่างๆนะคะค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะช่วงนี้นะคะก็ เรียกได้ว่าค่อนข้าง จะหมุนเงินไม่ทันนะคะอาจจะมีการหยิบยืมนะคะอาจจะมีปัญหานะคะกับทางที่บ้านนะคะบางทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก เกินไปนะคะคนนี้ก็ขอคนนู้นก็ขอนะคะทำให้บางทีเนาะอาจจะเกิดปัญหาการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นนะคะขอให้คุณนะคะค่อยๆคิดนะคะค่อยๆหมุนเงินให้ดีนะคะแล้วก็ ลองปรับเปลี่ยนนะคะการใช้จ่ายเงินนะคะอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะคุณก็ลดมันลงมานะคะแล้วก็ขอให้ระมัดระวังเนาะในการใช้จ่ายให้มากยิ่งขึ้นนะคะทางด้านความรักนะคะบางคนนะคะช่วงนี้เนาะก็อาจจะมีทิฐิเกิดขึ้นนะคะมีความไม่เข้าใจกันนะคะบางทีก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะจนทำให้เนี่ยมันก็ความสัมพันธ์นะคะที่ดีนะคะบางทีมันก็เกิดความแตกร้าวกันได้นะคะบางทีความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกันนะคะมันก็ทำให้ต่างคนนะคะต่างคิดไปคนละแบบนะคะจนทำให้อาจจะมีปากเสียงกันนะคะดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเนาะในการที่จะพูดอะไรออกไปนะคะมันอาจจะไปทำร้ายนะคะคนที่เรารักได้นะคะ คนที่โสดนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณนะคะ ก็ยอมรับเนาะอยากที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนว่าอยู่คนเดียวนะคะ แล้วตัวเองก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะ อยู่กับความสุขของตัวเองนะคะ ในการใช้ชีวิตโสดของคุณนะคะ บางคนนะคะที่กำลังรอคอยใครสักคนหนึ่ง เขาเข้ามาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เจอกับคนคนนั้นนะคะ อาจจะมาจากการเดินทางก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้เนาะบางคนก็มีความแฮปปี้นะคะ มีความสุขนะคะ มีการเคลียร์กันลงล็อกมากยิ่งขึ้นนะคะ เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ความรักนะคะ ก็ขอให้ใช้หัวใจนะคะ เข้ามาคุยกันดีกว่านะคะ ดีกว่าที่จะพูดทำร้ายจิตใจกันนะคะ บทสรุปนะคะ เหมือนว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันมีกำแพงมากมายเลยนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะต้อง รับมือกับมันนะคะ บางทีมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่คุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและท้อนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ กลับมาคิดทบทวน ให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณควรที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นยังไงนะคะ แล้วคุณนะคะก็จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะว่า ใครนะคะที่เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คอยอยู่ข้างๆคุณ เมื่อยามที่คุณนะคะมีปัญหานะคะ แล้วคุณนะคะมีความสุขเนาะกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้สติ คิดให้ดีนะคะ ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขกับการดูดวงทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ